ครับพี่น้องครับสวัสดีครับช่องไงนั่นเด้อครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้ไงนั่นอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮอยู่หน้าครับมื้อนี้ นะครับออกมาอัปเดตครับแปลงนาข้าวจ้าว นะครับ ให้พี่ให้น้อง ในหูไปนํ นะครับนี่ที่พี่น้องเห็นเนี่ยคือบ่อน้ำประจำ แปลงนาของเฮาประจำทงนาของเฮา นะครับเพื่อดักเอาปลานะครับไปอยู่กินในช่วงฤดูแล้งนะครับ ประมาณกุมภามีนาเมษาพุ่นแหละครับพี่น้องเฮาจังสิได้วิทย์บ่อปลา นะครับน้ำตอนนี้ก็เต็มบ่ออยู่แล้วครับพี่น้อง <laughs> ยังบ่ทันได้ลง บ่อปานไหน สภาพผักตบชวาก็กำลังแพร่พันธุ์ เพื่อปกคลุมบริเวณบ่อของเฮา นะครับเพื่อว่าป้องกันพี่น้องผู้เพิ่นมักลวงในจักหน่อย <laughs> นะครับป้องกันพี่น้องของเฮานะครับมาหาอยากหากินในฤดูช่วงของ ปลาลงสางลงบ่อนะครับพี่น้องเฮาตอนนี้เฮาก็ขุดบ่อดักไว้ครับสำหรับปลา ก็คงสิพอมีครับสำหรับปีนี้เพราะว่าต้นปีก็มีน้ำ นะครับกลางปีก็มาแล้งจักหน่อยปลายปีน้ำก็มานะครับรู้สึกว่าสิพอมีน้ำมีทา นะครับนี่มาอัปเดตครับพี่น้องครับสำหรับแปลงนา นะครับอีกฝั่งด้านหนึ่งนะครับให้พี่ให้น้องนะครับนี่ก็เป็นข้าวจ้าว105คือเก่าครับเนี่ยพี่น้องเฮา นะครับตอนนี้กำลังบางส่วนก็ ลงไปแล้วล่ะครับนอนรอรถเกี่ยวไปแล้ว นะครับนอนรอสภาพที่สิเกี่ยวแล้ว ก็ถือว่าฮวงใหญ่ดีครับพี่น้องฮวงใหญ่ นะครับเป็นข้าว หว่านเด้อพี่น้องเด้อแปลงนี้ก็เป็นหน้าหว่านนะครับพี่น้องเฮาเป็นหน้าหว่านนะครับตั้งแต่ต้นฤดูพุ่นแหละครับ2566ของเฮาเดือนพฤษภาคมพุ่นละ นะครับมาจนฮอดเดือนพฤศจิกาความที่เก็บเกี่ยวแล้วครับ ปลายฤดูแล้ว คงจะเป็นการจบฤดูการทำนาปี66นะครับพี่น้องเฮา เบิ่งครับสภาพก็ต้นสูงครับหมองนี้ต้นสูงใหญ่ นะครับสภาพแข็งแรงนะครับฮวงใหญ่น้ำหนักดี แต่ว่าก็เป็นข้าวอินทรีย์แล้วพี่น้อง หญ้าอาจสิหลายจักหน่อย นะครับ ประเภทหญ้าเฮาก็สิมีจักหน่อยหนึงนะครับก็รับได้ครับสำหรับใหญ่นั่นนะครับพี่น้องเฮาเพราะว่าเฮาเฮ็ดนาอินทรีย์เป็นแปลงอินทรีย์แล้วพี่น้องเอาถ่ายพี่น้องเบิ่งสูงๆจักหน่อยหนึงบางหม่องก็ล้มแล้วครับ บางหม่องคุ้มๆจักหน่อยก็สิล้มนะครับเพราะว่าต้นสูง นะครับในช่วงล้มนี่ถือว่าเต็มฮวงเต็มหยังแล้วบ่มีปัญหาครับ ถ้าล้มตอนที่ยังเป็นฮวงน้อยๆอยู่จะมีปัญหาครับเพราะว่า อาจสิบ่ถอกหรือว่าอาจสิบ่เต็มเมล็ดแล้วนี่เขาเต็มเมล็ดแล้วเขาจึงล้มเอนไปตาม สภาพแรงลมนะครับพี่น้องเฮา ถือว่า รอช่วงการเก็บเกี่ยว ยังบ่ทันได้เป็นทุ่งรวงทองดีครับพี่น้องยังออกเขียวๆอยู่สักอาทิตย์หนึ่งก็คงสิเหลืองอร่ามไปทั่วท้องทุ่งนาเฮาล่ะนะครับพี่น้องก็ทำให้ชาวนาไทยของเฮาทุกคนแหละครับชื่นใจกัน ทุกแปลงทุกไฮ่ทุกนาของเฮาว่าสิเป็นข้าวเหนียวข้าวจ้าวนะครับในการทำนาของปี2566พี่น้องเฮา นะครับก็ขอให้ชาวนาไทยของเฮาครับทุกคนโชคดีหมานข้าวหมานปลากันทุกผู้ทุกคนอย่าอดอย่าอยากอย่าจนนะครับถ้าเหลืออยู่เหลือกินเฮาก็ส่งขายเพื่อเอาต้นทุนของเฮาคืนมาในการประกอบอาชีพทำนาไว้สู้กันต่อครับปีหน้าฟ้าใหม่ นะครับ ปีหน้าอาจสิดีกว่าเก่า คำเว้าของชาวนาเฮาเนาะครับ ก็เป็นการเฮ็ดนาแบบนี้มาตลอดครับ ปีนี้บ่ดี ปีหน้าสู้กันใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ครับ เอาไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ พี่น้องครับ